อืม โอ้ เนี่ยครับ
Nine, eight.
เพราะฉะนั้นตัวเองพยายามจะเปลี่ยนมุมครับลูกนี้ พยายามตีชิดเส้นมากที่สุดครับ แต่ลูกออกไปเนี่ยครับ เดี๋ยวชมภาพช้าออกไปนิดเดียวครับ
Nine,
ลูกนี้ฝันตรงขึ้นเร็วนะครับ
all.
พยายามวางทางโฟร์แฮนด์ก่อนครับ เพื่อให้ฟังโบเนี่ยขยับตัวชิดโฟร์แฮนด์ ในจังหวะที่มีโอกาสขึ้นเข้าแบ็คแฮนด์เนี่ย ขึ้นให้เร็วและให้หมุน คะแนนมาเสมอกันที่ เก้า เท่ากันครับ ทิ้งตัวครับลูกนี้ แล้วตำแหน่งที่ยิงคือช่วงกลางตัวเนี่ยครับ
Nine, ten.
เป็น game point ของฟังโบ ในเกมที่สองครับ อื
Ten,
ม
all.
หลุดปลายเน็ตออกไปครับ มองไม้ครับโดนอะไรโดนปลายเน็ตออก โอ้
Eleven,
โดนเปิดด้วยแบ็คแฮนด์สปินก่อนครับ
ten.
แล้วก็โอ้ท็อปเร็วครับ อืมต่างคนต่างเอี้ยวตัวครับ
Eleven, all.
ดิวครับ อยู่ที่สิบเอ็ดเท่ากัน โอ้นี่สวยเลยครับ
Eleven, twelve.
เปิดเสร็จแล้วดักครับ สวนมุมตรงเลยครับลูกนี้ สังเกตลูกลงนะครับ ลงปลายโต๊ะแล้วก็มุดต่อเลยครับ game point ของฟังโบอีกครั้งครับ อืมทำได้ครับ
Thirteen, eleven.
ฟังโบ
Game to Huang Bo.
อีกสักครู่กลับมาชมต่อในเกมที่สามครับ
Third game, Fan Zhendong to serve. Love all.
กลับไปชมเกมที่สามครับ หลังจากฟังโบชนะไปสองเกมแรกครับ
One love. Love
ต่างคนต่างพยายามวางสั้นครับกันอีกฝั่งหนึ่งบุก
two. Love three. Four love.
ตอนนี้เป็นลักษณะของการวางเกมนะครับ คือต่างคนต่างชิงจังหวะกัน เน้นการวางสั้นแล้วก็หากจะมีการเปิดโอกาสให้ฝั่งข้ามบุกเขาบุกได้ไม่แรง หรือเล่นในลูกที่ยาก เนี่ยครับ
Five love.
ฝั่งโบเองก็หาจังหวะนะครับ พยายามที่จะเปิดเกมให้ได้ก่อน แต่ว่าแต่ลูกที่มาก็ไม่ง่ายครับ เนี่ยครับ สองลูกซ้อนเลยครับ
Love six.
เกมนี้ฝั่งโบยังไม่ได้คะแนนนะครับ ในเกมที่สาม โอ้โห ลูกนี้
Love seven.
เนี่ยครับ จุดเด่นของฟานเจิ้นตงเนี่ยครับ ถ้าขยับตัวมาได้เนี่ยครับคุณภาพของ การเปิดด้วยแบ็คแฮนด์ท็อปสปิน
Eight, love.
แปดต่อศูนย์ครับในเกมที่สาม
Eight, one.
โอ้สวน อืม โอ้โห
One.
แข็งแรงจริงครับ ฟานเจิ้นตง อืมหืม ฟังโบนี่พยายามใส่นะครับ เผื่อแบ็คแฮนด์จะเบากว่าครับอือใส่มานี่แบ็คแฮนด์ก็กระชากมา ต่อเนื่องเลยครับ
One nine.
หนึ่งต่อเก้าครับเกมนี้ถ้าทาง
One ten.
ต้องยอมครับต้องยอมให้กับ ฟานเจิ้นตงตีดีจริงๆครับ เก้า game point ครับ
Net. One ten. Eleven one. Game two.
เกมที่สามครับ สิบ
Han Zhendong.
เอ็ดต่อหนึ่งครับ เป็นของฟานเจิ้นตง อีกสักครู่ครับกลับมาชมเกมที่สี่ครับ
First game, Hwang Bo to serve, love all. Net, love all.
กลับมาชมเกมที่สี่ครับ จะบอกเกมที่สามนะครับของฟังโบ
One, love.
พยายามเสิร์ฟนะครับแต่ว่าถูกฟานตงดักขึ้นนะครับโดยใช้แบ็คแฮนด์สปินขึ้นมาแล้วก็ เป็นเกมนะครับของฟังฟานเจิ้นตง เดี๋ยวมาดูครับเกมนี้ ฟังโบจะเปลี่ยนวิธีการเล่นยังไงครับ
One all.
One, two.
ต้องพยายามครับ ถ้าใช้แบ็คแฮนด์นะครับ น่าจะเอา ฟานเจิ้นตงไม่อยู่ครับ ต้องฉากมาออกแรงครับ
Palm up open the. Okay.
ผู้ตัดสินเตือนนะครับ เรื่องการเสิร์ฟลูก
One, two.
ไม่ให้เอามือเข้ามาครับ โอ้โห ดูความหมุนครับ
Three, one.
ในการรับเสิร์ฟ ลูกโดนเน็ตนี่ ลูกย้อนกลับนะครับ
Three, two.
นี่ครับ ถูกเปิดด้วยแบ็คแฮนด์ท็อปสปินก่อน ลูกของฟันตรง เป็นลูกที่แรงครับ หมุนมาก พยายามเตือนตัวเองครับ ฟังโบ อืม
Three, all.
ต้องวางครับว่าจะหนีแบ็คแฮนด์ท็อปสปินยังไงครับ
Three, four.
ถ้ามีจังหวะออกแรงอย่างนี้ครับ ฟังโบน่าจะ สู้ได้ครับ แต่ทำยังไง ให้มีโอกาสออกอาวุธได้ก่อน
Five, three.
อืม
Six, three.
โดนเสิร์ฟพุ่งคืนครับ ถือว่าเกมนี้นี่จริงๆฟานเจิ้นตงถือว่าเสิร์ฟเสียเยอะนะครับ รวมกับเกมแรกด้วยเนี่ย เสียไปสองลูก
Nine.
นี่ครับ
Six, three.
โอ้ลูก ลูกเมื่อสักครู่นี้เสิร์ฟล้นนะครับ
Four.
ดูฟังโบลื่นตรงตำแหน่งตรงนี้นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง อาจจะมีเหงื่อครับ เวลาเวลาที่ เล่นแล้วเหงื่อนะครับ อาจจะทำให้ พื้นนะครับ เปียกแล้วก็ถลำครับ อืมแต่พยายามโดดเข้าไปเคลียร์
Five, six.
โอ้เห็นเลยครับ
All.
ลูกนี้ใช้แบ็คแฮนด์ขึ้นนะครับลงโต๊ะของทางฝั่งฟังโบปุ๊บนะครับลูกหักเลยครับ ฟังโบสไลด์ขาไปนี่ โดนหักกลับมานี่ถือว่าสไลด์เกินเลยนะครับ อือหือเอี้ยวตัวให้ดีครับ
Seven, six.
พยายามเปิดช่วงกลางตัวก่อนเพื่อให้ แฟนตรงนี้ พยายาม เอี้ยวตัวครับ
Seven, all.
อืม สวนครับ ยังอยู่ครับโอ้ดูถลำ ยังได้ครับ อือหือ โอ้โห
Eight, seven.
เนี่ยครับ จังหวะการสวนเรื่องความแข็งแรงนี่ต้องให้ฟันเส้นตรงครับ โอ้โห คะแนนอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ ฟันตรงนำอยู่ครับ
Seven, nine.
ลูกนี้เห็นฟังโบถอยนะครับ ฟันตรงเปลี่ยนจังหวะจากที่จะกระชากแรงครับเปลี่ยนเป็นสปินที่สั้นลง ฟังโบเข้าไม่ถึง โอ้ สุดเอื้อมครับของฟังโบ
Ten.
เป็นสาม game point ครับ ของฟันเจนโด
Eleven seven game
เกมนี้ครับ
판젠동.
เป็นของฟานเจนตงครับทำให้มาเสมอกันอยู่ที่สองต่อสองเกมครับ คู่ชมต่อในเกมที่ห้าครับ
Fifth game 판젠 to serve level.
กลับเข้าสู่เกมที่ห้าครับ
One love.
ดูฟานเจนตงตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนครับ ตามเก็บลูกต่างได้ดีครับ เนี่ยครับ
Love two.
โอ้ลูกนี้
Love three.
เปิดอย่างนี้เลยครับ แต่ดูฟังโบ ถลำไปหลายครั้งนะครับ อืม ตรงนี้เปลี่ยนจังหวะขึ้นเร็วครับ
Three, one.
ทำให้จังหวะของฟังโบออกแรงไม่ทัน อืม ลงไหมครับ ผู้ตัดสินว่าไงครับ
In, okay. Three, two. Oh, no. Oh. Three, two. H. Okay. Out, side, side. Okay. Four, one.
โดนด้านข้างนะครับ ถือว่าคะแนนอยู่ที่สี่ต่อหนึ่ง
One, five.
พยายามบีบนะครับให้ฟังโบเนี่ยอยู่ชิดมุมแบ็คแฮนด์ครับ แล้วพอจังหวะที่ฟังตังพร้อมนะครับ กดแบ็คแฮนด์เร็วๆเลยครับลูกเมื่อสักครู่